สวัสดีครับผม FilmThompson วันนี้อยู่ในเกมตู้หยอดเหรียญเองครับผมไปหยอดเหรียญเลยครับ จะเล่นโอเคไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยโกเลยเอาละ ไหนดูสิเราต้องได้สักตัวแล้ววะ งานนี้ขึ้นอยู่กับดวงครับ เอาละประมาณนี้ไหม ขยับหน่อย จะเอากล่องนี้ หยิบกล่องไหนหยิบกล่องไหนได้เอากล่องนั้นเลย โอเคขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อยให้ตรงๆเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ เวลาจำมีเวลาจำกัดด้วยครับ เป๊ะเป๊ะประมาณนี้แหละเอาละเสร็จจะได้ไหมเอ่ย งำเรียบร้อย <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ยไปดีกว่าเสียเวลาทำอะไรกูอยู่เนี่ย ทำบ้าอะไรอยู่วะเนี่ยกูเอ้ย ไปกลับดีกว่าไปเล่นในเรื่องเอาดีกว่าวะ เสียเวลา โอ้ยตายเถอะ ไป โอเคประกาศแนะนำตัวใหม่สวัสดีครับผม FilmThompson ครับวันนี้อยู่ในเกม Dragon Raja part ที่ห้าแล้ว hell yeah ไปครับผมเมื่อกี้ไร้สาระนิดหน่อย <laughs> ขอเล่นสักหน่อยแต่ว่าเล่นในเรื่องอย่างเดียว <laughs> เอาละไปต่อกันเนื้อเรื่องเลยครับผม ดูซิว่าคราวนี้จะมีอะไรอีกไหม คราวก่อนแค่บททดสอบครับผมไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ไม่รู้ว่าคราวนี้จะเจอเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ชัดนะโอเคปึ๊บวางไปเช็คอะไรสักหน่อย โอเคสวัสดิการ โอเคนี่คือรับการบริจาคเนาะ ไป เล่นในเรื่องดีกว่าครับผมลูมินัสมา
Let's go to the principal's office.
พวกเราแจ้งเรื่องที่ห้องครูใหญ่ด้วยกันเถอะโอเคไปไปแจ้งกัน โอเคไป ตามตามลูมินัสไป โอ้โหอยู่พร้อมหน้าเลย ทั้งซีซ่าทั้งโจฮัน อะไรอ่ะ น่าอะไรวะ โอ้ level up คืออะไรวะเนี่ย what the fuck เดี๋ยวก่อนขออ่านก่อนขออ่านก่อนมันคืออะไรวะ โอ้โหธาตุใหม่พลังวาจา พลังได้เราได้พลังวาจาใหม่ครับผม ราชาทิตเอ่อจะเข้าร่วมดวลคำถามของวันนี้ไหม เอ่อไม่เอาครับผมมันคือภารกิจเสริมไม่ยุ่งครับไป เล่นในเรื่องหลักดีกว่า
The geared department has detected the signal emitted by a dragon embryo on the ocean floor of the Sea of Japan.
เมื่อกี้ฝ่ายอุปกรณ์ ตรวจพบสัญญาณของตัว อ่อน เผ่ามังกร บนใต้ท้องทะเลของญี่ปุ่น
The signature would indicate a first-generation Dragonlord
สงสัยว่าน่าจะ เป็นสัญญาณของการฟักไข่
at its
เอ่อ ประเภทเริ่มต้นของระดับราชามังกร
You should understand
หากฟักไข่สำเร็จแล้วก็
once the Dragonlord returns to life,
โลกใบนี้อาจจะถึงการอวสานก็ได้เลยนะ
the entire grave danger.
ดังนั้น Academy ตัดสินใจที่จะส่งทีมทีมดีๆออกไปเพื่อขัดขวางการคืนชีพของราชามังกร ระบุว่าพวกคุณทำได้ดีมาก ในการทดสอบการจำลองเมื่อกี้นี้ งั้นการเดินทางไปที่ญี่ปุ่นต้องมอบให้พวกคุณแล้วละ หัวหน้าทีมจะให้ซีซ่าเป็นคนรับผิดชอบแทน โอเค ปฏิเสธไม่ได้งั้นเหรอ นั่นสิ ไม่ไม่แย่งบทพูดของหัวหน้านะ นี่เป็นมารยาทพื้นฐานนะ ฉันต้องเตือนสักนิดหน่อยแล้วกันนะ นี่คือภารกิจระดับ เอส เอส มันหมายความว่าอะไร พวกคุณก็น่าจะรู้กันดี มันคงจะยากใช่ไหม
Won't be much use if I go.
หมายความว่าคือฉันไป
Burden to the team.
ไปก็จะมีแต่ปัญหา แค่ทำให้ทุกคนต้องเหนื่อย ไม่สู้ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้อง Academy คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนดีกว่า ไม่กล้าไป ลูมินัสถึงแม้นายจะเป็นไอ้ขี้ไอ้ หมาขี้แพ้ในด้านการต่อสู้ แต่ในด้านความสำคัญนำโชคมาให้พวกเราได้ การแก้แค้นราชามังกรครั้งที่สอง ก่อนคุณก็ อยู่ด้วย ลูมินัสไม่กล้าไปก็ผมกลัวจะเป็นปัญหานะครับ คิดด้านลบ พี่ชาย พี่ชาย what the fuck cutscene ไว้ cutscene เกิดอะไรขึ้น มีใครเรียก เข้าอยู่ในภาพนิมิตแล้วใครวะน่ะ ดูเหมือนเจอ สถานะไม่แน่ชัด พลังวาจาไม่แน่ชัด ตัวละครลับว่ะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ ทำอะไรเนี่ย เข้ามาในมติคนอื่นแบบนี้ทำได้ไง เห็นพวกนั้นเธอทำตามหน้าที่แล้ว ฉันโมโหแทนพี่ชายจริงๆอ่ะถ้าต่อฉันไหม เพื่อที่จะแย่งนกกลับคืนมา แบบนั้นก็คงจะ สุขสมใช่ไหม ลูกค้าเก่า ให้ต้องการเพียงแค่หนึ่งชีวิต อย่ามายั่วเย้ฉันนะ ไม่มีประโยชน์หรอก วับไปวับมา พี่ชายแต่งเป็นโจ๊กเกอร์นานเกินไปแล้ว อินกับบทมากเกินไป ถึงตอนนั้นคงไม่มีใครรู้ว่าเธอจะเอาชนะมังกรไปรอบที่สองตัว
Get out of my face.
นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ
You've already stolen half of my life.
ไปนั่นไปไกล ซะอีกอย่าง เอาชีวิตของฉันไปเรียกอีกครึ่งหนึ่งเห รอ
I'm keeping what's left.
<laughs> ที่นี่มันเหลืออีกครึ่งแล้ว จะเก็บไว้ซะ อะไรกันวะเนี่ย มันทำข้อตกลงในบางอย่าง ถ้าผมพูดอะไรไม่ค่อยถูกปากอะไรขออภัยนะ พอดีบทพูดมันเร็วไป หรืออ่านไม่ทัน ลูมินัส คุณหลงทางอีกแล้วเหรอ รีบไปเตรียมแพ็คกระเป๋า พวกเราจะออกเดินทางพักร้อนไปที่ญี่ปุ่นแล้วนะ เออเออเออบอส คือ ฉันฉันคิดว่าภารกิจนี้ มีคุณรุ่นพี่ก็ ผมค่าอะไรวะ พี่ค่าตัวอ่อนเพียงแค่อะไรวะ เพียงพอแล้วภาษาภาษาญี่ปุ่นฉันพูดได้แค่เขาว่าคาวาอิ <laughs> แม้แต่แปลก็ไม่ได้เลยพูดได้แค่นั้นแหละครับ
Don't bother. The Japan
ไม่ต้องเป็นห่วง หน่วยย่อยของญี่ปุ่นเหมือนกับอะคาเดมี่ทุกทุกด้านล้วนเป็นภาษาจีนกลาง
Language barrier
ที่นั่นพวกที่นั่น พวกคุณไม่มีอุปกรณ์ทางด้านภาษา โอเค พวกคุณสามคนรีบแต่งตัวรีบออกเดินทางกันเถอะ มือใหม่อยู่ที่นี่ ฉันมีอะไรวะ อะไรพูดกับคุณหน่อย โอเคครับ ไปคุยกับผู้อำนวยการ
Your talent
สายเลือดของคุณนั้นมันค่อนข้างไม่แน่นอนสักเท่าไหร่
turn into a death servant
ง่ายอย่าง ง่ายต่อการเสียการควบคุม หากคุณกลายเป็นทูต มร มรณะ อาจจะให้คาเดมี่ไม่มีวิธีช่วยคุณได้นะ
However, there is a
แม้แต่เลือดบริสุทธิ์ประเภทใหม่
the bloodline
ไม่สามารถจะรักษา ประสิทธิภาพของสายเลือดชั่วคราวได้
resistance.
ฉันได้ส่งมันไปให้โจฮันซูแล้ว โอเคครับ
At the crucial moment, he'll
ในช่วงเวลาที่สำคัญเขาจะฉีดยาให้คุณ แต่นี่เป็นเพียงแค่แผนควบชั่วคราวเท่านั้น ระงับไม่ไหว เลือดผสมญี่ปุ่นปลดปิดล็อก ประเทศนับพันปี มีความลับมากมายที่พวกเรายังไม่รู้
Perhaps they can help.
บางครั้งพวกเราก็มีวิธีแก้ไขปัญหาสายเลือดของคุณ คุณอาจจะต้องเผื่อ เพื่อเผื่อใจกับการเดินทางครั้งนี้ ซีซ่าและโจฮัน
Are totally
ล้วนแล้วเป็นบุคลิกที่น่าเชื่อถือ ถึงแม้ลูมินัสปกติเขาจะเป็นคนขี้ขลาดมากก็เถอะ แต่ถึงคราวเวลาสำคัญเขากลับเป็นคู่หูที่พึ่งพาอาศัยได้อยู่เลย
All right, they are waiting for you outside.
ดี พวกเขารอคุณอยู่ข้างนอกนะ ไปหาพวกเขาเลยสิ โอเคครับ คือประมาณว่า เอ่อ อะไรวะ แอนเจลเนี่ยเขาให้ยาระงับประสาทระงับพลังของเราไว้นะครับผม เผื่อว่าพลังเรามันเกิดอีก จะได้แบบคุ้มกันได้นะครับ เก็บของแป๊บนึง ขอไปเก็บของก่อนนะ มันต้องรับว่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ จึ๊บโอเครับเรียบร้อย เปิดทันที ได้ขนมมาแลมไปเลย อัปเกรด skill ใช่แล้วครับ เลเวลขึ้นต้องอัปเกรด skill ตามนะครับ ทางการต่อสู้นะครับ มีอ๋อ นี่คือ skill ด้านการก่อด้านด้านการต่อสู้ โอเค อุ้ย ตั้งหมื่นกว่า <laughs> ไม่เสียหลาย กูมีตั้งแสนกว่าครับผม อ่ะ ไป เมื่อกี้แล้วผมพูดอะไรพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะ คือมันแบบว่ามันพูดไวจริงๆอ่ะ โอเค แกน คือมันพูดไวมากผมจะแปลไม่ทันเลยไอ้ฉากเมื่อกี้ถ้าใครงงก็ดูซับไตเติลข้างล่างเอาละกันนะผมแต่ผมก็พอจับเข้าใจความได้อยู่นะ เดี๋ยวจะสรุปให้ทันทีเลย โอเคนี่คือแกนนะครับผมผมไม่รู้ว่าไอ้แกนนี่มันคืออะไรนะ โอเคกด ดูแกน เปิดใช้งานเอฟเฟกต์แล้วแกนเอฟเฟกต์อาวุธเหรอ อืม ผมไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่าแกนมันคืออะไรหรอกนะ ช่างก่อน เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ที่หลัง เอาละมีอะไรอีกไหม skill พลังวาจา นี่ไง ที่เราได้มาเมื่อกี้ พลังวาจาคือตาทิพย์นั่นเองครับผมเป็นตาทิพย์ใช่ไหม ที่เราได้มาพลังตาทิพย์นั่นเอง เอาละไป มีอีกไหมตั้งค่าเอ้ยตั้งค่าเดี๋ยวดูเราดิ ภาพจอ โอเคปรับโลหมดนะฮะ <laughs> ต้องยอมปรับโลจริงๆครับผมไม่น่าไหว โอเคมีการอ๋อใส่นี่ได้เหรอ โอเคใส่ไปเลย ไป ลุยเลยครับผม ไปรวมทีม ไปมอไซค์เลย ชุบ ตอนนี้เลเวลยี่สิบหกเลยวะขึ้นรัวๆเลยเลเวลเนี่ย ว่าแต่ทุกคนไปไหนหมดวะเนี่ยเอา <laughs> หลงทางแล้วกูอ๋อทางนี้ไม่เอ้ยเลย <laughs> เลยป้าย
You've done well for a newbie.
มือใหม่
As the current chairman of the student union, I welcome you to join the council.
ดีมาก ที่ ฉัน ในอะไรวะ ในสถานนาปฏิบัติอะไรวะถุยโทษทีโทษทีขอใหม่ขอใหม่เป็นมือเป็นมือใหม่ดีมากเลยนะ ฉันในสภาพสถานะ สมาคมนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าร่วมสมาคมอยู่แล้วโอเคครับ
I formally invite you to the Lionheart Society.
โปรดเข้าร่วมสมาคม ใจสิงด้วยเถอะ นี่เป็นคำเชิญอย่างเป็นทางการจากฉันนะอ๋อนี่เป็นมันคนละสมาคมกันสองคนนี้
Johan Chu.
อนุญาตให้ฉัน เตือนโจฮัน
Allow me to remind you that Lionheart has been on a losing streak in the day of
ซู ในวัน เออ อิสระ อิสระของสมาคมใจสิงโต
event.
แพ้พวกเราสมาคมนักเรียน ติดกันหลายครั้งเลยล่ะโอ้โหไม่เคยแข่งกัน นี่เอง
The Lionheart Society is the oldest college organization, but it's fine if you wish to join the student.
โอ้ย สมาคม ใจสิงเป็นสมาคมที่เก่าแก่ ที่สุดของอะคาเดมี่แต่ถ้าจะ เลือกสมาคมนักเรียนมันก็ ดีเหมือนกัน
I would appreciate you,
จะมีความสุขไม่ ว่าคุณ
whether as friend or rival.
จะอยู่ในสถานะ เพื่อนหรือคู่ต่อสู้นะ
Hey, Yoan Chu!
นี่โจฮันซูเจ้าบ้าเอ้ย
You bastard, are you ignoring me?
ไม่สนใจฉันหรือไงเนี่ย เอาเถอะ
Fine, newbie. You have won the right to choose for yourself.
นักเรียน ใหม่ ฝีมือของเธอได้พิสูจน์แล้ว ว่าเธอมีสิทธิ์
I will await your decision, but don't keep me hanging around for too long.
ที่จะได้เลือก ฉันรอให้เธอเลือกอยู่ แต่อย่าให้รอนานนักล่ะ โอเค
Now ask Luminous to show you around.
ตอนนี้ ไปหาลูมินัสกันเถอะ ให้เขาช่วยชมอะคาเดมี่ก่อนเถอะ โอเคครับ คือว่ามีสองชมรมแล้วนะฮะ สองสมาคมนะ คือสมาคมศิลป์กับสมาคมนักเรียน ให้เราเลือกว่าจะเข้าสมาคมไหน โอเค ไปหาลูมินัส ไหนวะ ลูมินัสอยู่ไหน ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่เองลูมินัส
Anarchy told me to give you a tour of the campus.
หัวหน้าบอกว่าให้ฉันพาคุณดูรอบๆโรงเรียนน่ะ
Hey,
เฮ้ย คนนี้เป็นมือใหม่เหรอ
so this is the newbie.
ดูใจเย็นกว่าลูมินัส
Looks a lot more cool-headed than Luminous was back then.
ในปีนั้นมากเลยนะ ใครวะเนี่ย
That is such an exaggeration.
นี่เกินจริงไปหรือ เปล่า
Lest you forget, your talent is ranked F.
คุณแค่อยู่เลเวล F มีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันน่ะ
I was an A rank when I first started college.
ข้า อยู่ เลเวล A
I bet you a hundred dollars that the newbie will perform better than you.
ตอนเข้าโรงเรียน ฉัน พนัน พันหยวนเลย อะไรวะเนี่ย เริ่มขอเป็นเพื่อนตกลงหรือไม่ เห็นด้วยแล้วกัน พนันหนึ่งหยวนเลย พนันว่ามือใหม่จะทำได้ดีกว่าคุณ
Oh, this is Finger Senpai.
โอ้ นี่คือรุ่นพี่ เอ่อ
You'll see a lot of him on the discussion boards.
ฟิกเกอร์ วันนี้คุณจะให้เห็นเขาในฟอร์มบ่อย
Finger Von Frings, head of the new society.
ๆ ฟิกเกอร์ ฟอร์ม ฟิกหัวหน้า
If you want the latest gossip, I'm your man.
แผง แผนก ข่าว ถ้าอยากสืบข่าวซุบซิบให้มาหาฉันได้นะ
Ah,
เอ๊ะฉันมี
something's happened.
อะไรแลกเปลี่ยนฉันจะ
Please excuse me. Have fun.
ฉันจะไปก่อน พวกคุณเล่นให้สนุกแล้วกันนะ โอเคครับ เพื่อนของลูบินัส ไม่รู้ว่าเพื่อนหรือว่าอะไร ไป
Tour of the campus?
ทัวร์โรงเรียนไหม
Well,
ได้
I recommend these places.
แนะนำให้ไปทัวร์สถานที่พวกนั้นนะ ไป ไปทัวร์ซะหน่อย อย่างเช่น ไปสวนพักร้อน ไป เลเวลยี่สิบแปด ขึ้นรัวๆเลยวะ โอเคไปเมื่อไหร่กูจะได้รถเต่าสักทีวะ ไม่รู้ว่ารถเต่าเขาแบบว่าของจริงหรือเปล่าอะไรยังไง อยากได้รถเต่าวะ โอเค แล้วก็นั่งเลย โอ้โห มีบริการเสิร์ฟซะด้วย ขอบคุณครับ เออ มันดีจริงเว้ยฮะ โอเค ออกแค่นี้แหละครับ ไปที่นั่ง แวบ <laughs> ชึบ อ๋อ ชิงช้านั่นเองครับผม เราสามารถปรับมุมมองได้นะ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง มองรอบๆทิศได้ จริงไหมล่ะ โอเค นี่กดเคลื่อนก่อน เพิ่ม อ๋อ นี่คือเพิ่มเพื่อน เมื่อกี้ใครเพิ่มเพื่อนกูมาวะ ใครวะเนี่ย โอ้โห ฝรั่งล้วน <laughs> เสียใจด้วยกูคนไทย ไปเล่นเครื่องคีบตุ๊กตา เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องคีบตุ๊กตา เมื่อกี้ที่กูเล่นนี่วะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เหมือนกูคุ้นๆว่ะ เอ๊ะเอ๊ะทำไมกูรู้สึกคุ้นกับผู้หญิงคนนี้เหลือเกิน ใช่มิกุปะเนี่ยเราอะ <laughs> เหมือนมิกุเลย แต่แค่เป็นไม่ใช่ มันไม่ได้แบบใช้ผม twintail ซะหน่อย ไป ตู้หยอดเหรียญอยู่ข้างล่าง <laughs> เมื่อกี้เราก็เล่นไปนี่หว่า เอาเว้ย มือต้องขึ้นแล้ว สักตาหนึ่งมา เอาเว้ย นี่คือ อ๋อ เรารู้แล้ว รู้แล้วต้องเล่นไง เอาละ หยอดเหรียญ ใส่ไปเลย จริงๆเราเล่นได้หลายรอบเหมือนกันนะ เพราะว่าเงินของเราค่อนข้างเยอะอยู่ โอเค หยอดมัวไอ้เชี่ยต้องเสี่ยงดวงจริงๆอ่ะ มันจะหล่นหรือไม่หล่นขึ้นอยู่กับดวงครับ เอามั่วๆแล้วกัน อ่ะ อันนี้แหละ งับไม่ได้ <laughs> โอ้ย แล้วกูจะไปหวังอะไรวะ แม่งเหมือนชีวิตจริงเป๊ะๆเลย กูหยิบได้แต่เสือกไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เล่นไปก็เท่านั้น เปลืองตังค์เปล่าๆครับผม เอาตังค์ไปซื้อของกินยังดีสักกว่า โอเค คลิกเพื่อทำการเสร็จทัวร์โรงเรียน เอาละ ทีนี้ก็เรียบร้อย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้คนนี้ ผู้ติดต่อ โนโนะ อ๋อ นี่คือ
Being a scaredy cat doesn't solve anything.
ดูสามารถ ดู บันทึกของโนโนะได้
Standing in the corner looking all helpless and defeated.
ด้วย ดูสิ
I hate seeing people like this. It doesn't help you at all.
นี่คือบันทึกของโดโนะนั่นเอง แต่เราไม่อ่าน นะ <laughs> เก็บไว้ก่อนดีกว่า
Make things any better for you.
โอเค อัพ skill หรือยังวะ skill เราวิ skill เรายี่แปดแล้วอะ โซเชียลก่อนนะ มันต้องลองทั้งหมดอะ ตัวดอกไม้ คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน จู่ๆกูก็ได้เพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนฝรั่งซะด้วย แต่ผมไม่เก่งฝรั่งว่ะ โทษที เอาละไปหาลูมินัส ขึ้นรถไปเลย ผมไม่เก่งอังกฤษว่ะ ตามตรงเลย <laughs> ได้เพื่อนเป็นฝรั่ง จู่ๆแม่งขอแอดกูเป็นเพื่อนซะงั้น คุณรู้จักเปล่าว่าที่กู
You're back.
คุณกลับมาแล้ว
Just in time to meet Nono.
พอดีรุ่นพี่โน โนะ
She's coming to see us off.
ส่งข้อความพวกเราให้ไปให้พาคนไปพบรุ่นพี่โนโนะน่ะ โอเค ไปกันเลย เฮ้ย เราด้วย ไปไปไปเลเวลยี่สิบเก้า ขึ้นรัวๆเลยครับ ไปตามไป โอ้โห ใกล้ๆเอง ปึ๊บ
The Japan division has always been very secretive.
หน่วยย่อยของญี่ปุ่นลึกลับ มาก
Headquarters doesn't have that much control over it.
สำนักงาน ใหญ่ ไม่สามารถควบคุมมันได้
Be extremely careful.
ครั้งนี้พวกคุณจะต้องระวังตัว
I've looked it up on the Night Watchers forum.
ฉันเคย พูด เอ่อโพย ในแฟก
Every agent who's been to Japan says it's a terrifying place.
ของเอ่อราตรี พิษ ราตรีพิทักษ์ สมาชิกที่เคยไปญี่ปุ่นทุกคนพูดว่าเป็นสถานที่ที่น่ากลัวมาก ขนาดนั้นเลยเหรอ
No, no, there's absolutely no need to worry.
โนโนะ ไม่มีอะไรต้อง เป็นห่วงหรอก ล้วนแล้ว เป็นกลุ่ม
They are nothing but small fry.
ปลาเล็กและปลาน้อยเท่านั้นแหละ
Sixty years ago, the principal used his sword to conquer the Japan division.
หกสิบปี ก่อนผู้อำนวยการใช้ ดาบพิชิต ด้วยหน่วยญี่ปุ่น
Trust me, I can do the same.
คุณต้องคุณต้องเชื่อมั่น ฉันก็ทำฉันก็จะทำได้ โอเค
Aniki is so amazing.
บอส เก่งกาจมาก
It's no wonder that Aniki chose him.
ถึงว่าทำไมรุ่นพี่ถึง
Aniki,
เลือกบอส
I...
เออรุ่นพี่ฉันฉันเอออะไร ลูมินัสคุณเป็นคนยังไงบ้างคุณเป็นคุณเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า กับความผูกพันของพวกเราทำให้คนอิจฉาไปถามก่อนว่าอาการเป็นไง เมื่อกี้ เออรุ่นพี่อะไรล่ะ ลูมินัส
Luminous,
คุณอย่ามา
try not to die out there, okay?
ตายต่อหน้าฉันนะ เออ
Don't worry about me, Aniki.
รุ่นพี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก
Uh,
บอสและรุ่นพี่
I'm just gonna hide behind Aniki and Senpai.
ข้าตัวอ่อนกำลังสังเกตการอยู่ด้านนอก ฉันจะต้องซ่อนตัวอย่างระมัดระวังอยู่ด้านหลัง ไม่กล้าไป
Just look at you.
คุณเห็น บางอย่างนะ
Don't be so scared.
ขี้ขลาด ไม่มีประโยชน์
Standing in a corner looking all helpless and sorry for yourself.
หน้าดำ หน้าดำตัวตัว ดำ
I hate seeing people like this.
อยู่ที่มุม
It doesn't help you at all.
หลงไหลความ และหดตัวเองลง ฉันรำคาญที่เห็นคนอื่นเป็นแบบนั้นมากที่สุดเลย แบบนั้นไม่มีประโยชน์หรอกทำตัวขี้ขลาดนั่นเอง
They're all watching.
รุ่นพี่ คนมากมายกำลังมองฉันอยู่
So embarrassing.
น่าอายจะตายไปอะ
Be bold,
ใน เมื่อ
but also be cautious.
ต้องมีความกล้า
Don't die.
ยังไงก็ต้อง ระวัง
You're my only sidekick.
อย่า อย่าล้มล่ะ คุณเป็นคนงานคนเดียวของฉันเลยนะ
Hey, no, no.
ฮัลโหลโนโนะ
Class is over.
ถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว พวกเราต้องออกเดินทางกันแล้วนะ ไป ออกเดินทาง คือลูมินัสมันไม่ค่อยกล้าเนาะ มันค่อนข้างขี้ขลาดอยู่ แต่ว่าในใจมันอะ คือยังไงอะ ทุกคนเชื่อว่าในใจเขาน่าจะทำได้
Aren't you worried?
สายเลือด ใหม่ที่ไม่
Sending out a freshman with such an unstable talent could be risky.
เกี่ยวสถานะ ไม่เกี่ยวสถานออกไปแบบนี้แล้ว อ่านไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยว
This talent
สายเลือดของเขาเป็นปัญหาจริงๆ
does indeed represent a serious problem. But
แต่ ว่า
maybe in Japan
บางทีในญี่ปุ่นอาจจะเจอวิธีก็ได้
to find a solution. As you've probably noticed,
เธอก็เห็นแล้ว เช่น เดียวกันใช่ไหมลูมินัส
just like Luminous, they did not submit to the extra skill,
ว่าไม่ได้ ต่อต้านพลังวาจา
Imperium.
น่าจะหมายถึงพลังเรา
I have a real feeling
ฉันสัมผัสได้ ว่าพวกเขาทั้งคู่จะกลายเป็นกุญแจลับที่
that these two will be instrumental in revealing the secrets of the Japan division.
สามารถเปิดประตูสู่สาขา ญี่ปุ่น
If there is a first-generation Dragon Lord down in the trench, those four have at best a one percent chance of survival.
ถ้าตัวฉัน ซ่อนอยู่ใต้ทะเล ราชินี มังกร โอกาสที่จะรอดคงเป็นไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง
I have lived for over a hundred years.
ฉันมีอายุร้อยกว่าปีแล้ว
And while I'm not dead yet,
แม้แต่ ยังไม่ต้องตาย
the banner of the Dragon Slayers cannot rest on my shoulders forever.
จมปลักอยู่ที่นี่ แบบนี้ไป ตลอดไปไม่ได้หรอก
It Will eventually have to be passed down in the hands of the younger generations.
สักวัน ต้อง มีวันเป็นวัน หน้าของที่เด็กมา หากัน
Don't worry, Eva.
วางใจเถอะอีวา
Fine.
พวก เขาสามารถ
Those kids are good at creating miracles.
ทำได้แน่นอน แล้วก็เดินไป <laughs> แบบหล่อๆอีกแล้ว ทุกคนเชื่อมั่นมากว่าเราต้องทำได้ เอาละเตรียมตัวออกเดินทางไปที่ญี่ปุ่นกันเลย ที่เราอยู่นี่คือเป็นประเทศจีนนะ เป็นประเทศจีน แล้วก็ไปที่ญี่ปุ่น โอเค แล้วไงต่อ เลเวลสี่สิบคนแล้วไปกับแยกการบิน โอเค ยืนยัน คลิกเพื่อเสร็จสิ้นภารกิจ คลิกปึ๊บ เรียบร้อย มันต้องแบบพิถีพิถันเหลือเกินนะเนี่ย โอเค มาถึงเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห สมเป็นญี่ปุ่นจริงๆ
Chief, the delegation from Castle College is
ทีมตัวแทนของ Academy Plus มาถึงแล้วครับ
Please show them in.
เชิญพวกเขาเข้ามา ไหนดูสิ โอ้โหย <laughs> เปิดประตูอย่างอลังการ หืม เรียวมะ เคนจิโร่ ฟูมะ คาโตระ คาโตโร่ ชื่อแต่ละคน <laughs> แต่งตัวซะ เยส ยังรอ นี่ก็ซีซ่า โอ้โหย ลูมินัส <laughs> อินุยามะ แต่ละคนแล้วกูล่ะ แล้วกูล่ะครับ อ๋อ นั่นไงมาแล้ว <laughs> ทำไมกูใส่ชุดเดิมวะ ไม่มีชุดที่กูหน่อยเหรอ มิยะ โมโตะ ซากุไรมินะ ทำไมกูแต่ชุดเดิมวะเนี่ย ไม่มีชุดให้กูหน่อยเหรอครับ โอเค บทที่สองแล้ววะ พวกเขาบอกว่า อะไรวะ อาคารนี้รู้สึกความกลัว สดใส พวกเราอ่อนแอเปิดไกล เอ้ย โอเค อัปเกรด skill แป๊บ ทำไมวันนี้ผมพูดติดติดขัดขัดมากเลยอ่ะ หรือว่าหลังๆบทพูดมันค่อนข้างยากแล้ว <laughs> กูว่าเป็นงั้นแหละ โอเค มีอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะ ขอเวลาแป๊บนึง ฉายา ติดตั้ง ออก ผมลูกเล่นเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการเติบโต รับรางวัล รับรางวัล โอเค เก็บอะไรให้หมดก่อน แม่งแจกของรัวๆเลยว่ะ โอเค นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย ผมว่าผมขอตัดจบตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไฟล์เกมมันจะใหญ่เกินไป ผมจะอัพยากนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับผม สวัสดีครับ Thank you very much yeah.